ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีค่ะจัดโครงการกีฬาสานสัมพันธ์ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีเพื่อเสริมสร้างสุขภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่บริเวณศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้จัดโครงการกีฬาสานสัมพันธ์ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีขึ้นโดยมีท่านสุวรรณานิ่มพงศักดิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีให้เกียรติเป็นประธานคณะทำงานจัดการแข่งขันกีฬากล่าวเปิดงานและตัดริบบิ้นอย่างเป็นทางการร่วมกับท่านผู้พิพากษาท่านผู้พิพากษาสมทบผู้อำนวยการและบุคลากรของศาล ซึ่งท่านวิโรจน์รูปสมศรีคณะทำงานจัดการแข่งขันกีฬาได้กล่าวว่าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้จัดกิจกรรมนี้เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรของศาลและเป็นการเชื่อมความสามัคคีระหว่างบุคลากรของศาลและคณะผู้พิพากษาสมทบจึงได้กำหนดจัดงานกีฬาสานสัมพันธ์เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดและเป็นการสร้างเสริมพลานามัยที่ดีสร้างความสามัคคีให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจสมาธิและสติปัญญาทำให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันของบุคลากรในสังกัด โดยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานของบุคลากรอันจะเป็นประโยชน์แก่ทางราชการและยังได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของการออกกำลังกายการเล่นกีฬาต่างๆเป็นจุดเริ่มต้นของการเสริมสร้างการมีสุขภาพพลานามัยที่ดีจากการออกกำลังกายทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันจะเป็นประโยชน์แก่ทางราชการและคณะทำงานซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ได้มีการจัดขบวนแห่จากบุคลากรของศาลในชุดแฟนซีสีสันสวยงามซึ่งประกอบไปด้วยสีสีได้แก่สีเขียวสีฟ้าสีชมพูและสีส้มโดยกำหนดให้มีการแข่งขันกีฬาออกเป็นหกชนิดกีฬาคือกีฬาเทเบิลเทนนิสคู่ผสมกีฬาเปตองทีมชายทีมหญิงทีมผสมกีฬาฮาเฮปาโป่งกีฬาตีกอล์ฟมหาสนุกกีฬาปิดตาตีหม้อและกีฬาวิ่งวิบากซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสามัคคีที่ได้ร่วมกันเล่นกีฬาสานสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะทุกคนได้เสียสละเวลาร่วมแรงร่วมใจและให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายสามารถฝึกฝนทักษะการทำงานร่วมกันช่วยลดปัญหาการขัดแย้งในการทำงานร่วมกันและยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งรางวัลของการแข่งขันจะเป็นถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลให้กับผู้ชนะในการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆด้วย